คนนั้นเขามีนั่นอันนี้เขามีนั่นมีขี้หมาอะไรอย่าว่างั้นเอาทำส่องเข้าไปว่าเห็นหมดจะว่าไง ท่านทั้งหลายอย่าไปหาความสุขจากดินฟ้าอากาศวัตถุสิ่งของเงินทองเขาของอย่าไปหาวันยังค่ำเกิดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายจะตายที่ไม่เปล่าจะไม่มีความสุขเข้าครองใจนะถ้าไม่สนใจในอย่างไม่ทำความสุขจริงๆความทุกข์จริงอยู่ที่หัวใจจำให้ดีไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศสมบัติเงินทองเขาของกองเท่าภูเขาความสุขความทุกข์ไม่อยู่ที่นั่นถ้าใจสงบแค่อย่างเดียวเท่านั้นอะไรจะมารวมอยู่ที่ใจหมดเรื่องความสุขใจไม่สงบไม่วุ่นวายเสียอย่างเดียวเท่านั้นอะไรไม่มีความหมายนะสมบัติเงินทองเขาของเป็นกองเฟืองไฟมาเผาไหม้เจ้าของด้วยอารมณ์พยึดมันนั่นแหละได้มาแล้วก็หึงก็หวงยังไม่ได้ก็อยากได้ดิ้นเนี่ย หาความสุขได้ที่ไหนทุกวันนี้เอายกตัวอย่างเช่นพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่าเขายิงท่านเหล่านั้นไม่ค่อยมีความทุกข์ทุกข์ก็ทุกข์เพราะฟาดกับกิเลสต่างหากทุกข์อันนี้ทุกข์เพื่อสุขเลยนะพวกเรานี่ทุกข์เพื่อมหันตทุกข์นะดิ้นเท่าไรยิ่งทุกข์ทุกข์เท่าไรยิ่งดิ้น มันมีศาสนาที่ไหนเวลานี้มองไปที่ไหนมีแต่กิเลส พันคอพันคออยู่ตลอดทั้ง โลกทั้งธรรมโลกก็หมายถึงประชาชนธรรมก็หมายถึงศาสนาพระเณรเรา มันก็แบบเดียวกันนะจะเอาอะไรมาเป็นเกาะเป็นดอนพอได้ยึดได้อาศัย ว่าให้สุขหัวนอนด้วยความสงบเย็นใจบ้างไม่มีนะท่านทั้งหลายอย่าไปหาความสุขจากดินฟ้าอากาศวัตถุสิ่งของเงินทองเขาของอย่าไปหาวันยังค่ำเกิดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายจะตายที่ไม่เปล่าจะไม่มีความสุขเข้าครองใจนะถ้าไม่สนใจในอย่างไม่ทำความสุขจริงๆความทุกข์จริงอยู่ที่หัวใจจำให้ดี ไม่อยู่ที่ไหนนะไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศสมบัติเงินทองเขาของกองเท่าภูเขาความสุขความทุกข์ไม่อยู่ที่นั่นมันอยู่ที่เจ้าของ เนี่ยเพราะฉะนั้นคนเราที่ หาความสุขด้วยอำนาจของกิเลสจึงเท่ากับหาฟืนหาไฟ ไม่มีใครแตกต่างกันนะตั้งแต่คนมั่งมีสีสุข ลงมาความรู้ความฉลาดที่เสกสรรปัญญากันขึ้นฟากจรดดาวเทียม ก็มีแต่กิเลสเหยียบหัวมันลงทั้งนั้น ความทุกข์ใครจะไปเกินพวกที่เย่อหยิ่งนั่นแหละนั่นแหละความทุกข์อยู่ตรงนั้นนะไอ้พวกตาสีตาสายตามท้องนาเขาไม่มีความทุกข์มากนะการติดหนี้ติดสินเขาก็ไม่ได้ติด มากมายนิดหน่อยเท่านั้นเองอย่างหนึ่งไม่ค่อยติดตามธรรมดาเมืองนอกไม่ บ้านนอกบ้านนาในป่าในเขาไม่ค่อยติดหนี้ติดสินกันเหมือนในเมืองในตลาดลาดเลนั่นคือฟืนคือไฟติดหนี้พลุงพลังท่านทั้งหลายเห็นไหมมองไปตามตลาดลาดเลมีแต่เครื่องประดับร้านนั่นนะข้างในมันมีแต่เรื่องหนี้เรื่องสินเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มหัวใจคน ไปที่ไหนร้านไหน ตึกใดร้านไหนบริษัทใดไม่ติดหนี้ไม่ได้นะ มันถือว่าปวดหัวละต้องได้ติดหนี้กันพลุงพลังไปหมดเลย <coughs> แล้วก็เอาเครื่องอวดของกิเลสมาอวดกันคนนั้นเขามีนั่นอันนี้เขามีนั่นมีขี้หมาอะไรอย่าว่างั้นเอาทำส่องเข้าไปว่าเห็นหมดจะว่าไง เอาใครว่าหลวงตาวัวพูดผิด แล้วเอาไปคอไปตัดได้เลยแล้วท่านทั้งหลายจึงมาตรวจดูทุกบ้านทุกเรือนเป็นยังไงอย่างที่ว่านี่ถูกหรือผิดที่พูดไปนี่นะ มันถูกทั้งนั้นอยู่ว่าไงเอามาประดับกันเฉยๆเป็นบ้ากัน เนี่ยโลกบ้าดูความสงบกับดูความวุ่นวายนี่มันต่างกันยังไงทำเป็นทำเป็นความสงบ เย็นใจ อืมกิเลสมีแต่มืดแต่บอดมีแต่ดิ้นแต่ดีดหัวชนไป ไม่ว่าฝาไม่ว่าต้นไม้ชนดับไปเลยเนี่ยเรื่องของกิเลสลาก คอคนให้จมไปอย่างนั้นแหละนะยังเป็นบ้ากันอยู่ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ดูธรรมมองดูอรรถธรรมดูหัวใจเจ้าของบ้างสิ ถ้าใจสงบแค่อย่างเดียวเท่านั้น อะไรจะมารวมอยู่ที่ใจหมดเรื่องความสุขจะรวมใจไม่สงบไม่วุ่นวายเสียอย่างเดียวเท่านั้นอะไรไม่มีความหมายนะสมบัติเงินทองเขาของเป็นกองเฟืองไฟมาเผาไหม้เจ้าของด้วยอารมณ์ไปยึดมันนั่นแหละ ได้มาแล้วก็หึงก็หวงยังไม่ได้ก็อยากได้ดิ้นเนี่ยโอ้ยสงวนแท้ๆแล้วกิเลสตัวสงวนที่สุดแล้วสงวนตัวแล้วก็สร้างแต่ไฟเผาหัวใจสัตว์โลกเลยนะ หาความสุขได้ที่ไหนทุกวันนี้ <coughs> เราทั้งหลายเราดูยังไง <coughs> ดูตัวของดูยังไงเจ้าของมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นดูที่มันมีทั้งฟืนทั้งไฟน้ำไม่ค่อยมีนะอาจทำไม่ค่อยมีหาความสุขไม่ได้คนเรา ถ้าเรามีความสุขแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เอายกตัวอย่างเช่นพระกรรมฐานถ้าอยู่ในป่าเขาเหมือนผ้าขี้ริ้วนะเอายกออกมาพูดสักทีว่าผู้ตั้งใจตอนจะทำจริงท่านเหล่านั้นไม่ค่อยมีความทุกข์ทุกข์ก็ทุกข์ฟาดกับกิเลสต่างหากทุกข์อันนี้ทุกข์เพื่อสุขเลยนะพวกเรานี่ทุกข์เพื่อมหันตทุกข์นะดิ้นเท่าไรยิ่งทุกข์ทุกข์เท่าไรยิ่งดิ้นเนี่ยกิเลสพาสัตว์โลกดิ้นดิ้นอย่างนี้ ดิ้นตามธรรมนี่เอาทุกข์ก็ทุกข์เป็นก็เป็นตายก็ตายฟาดกันลงเลยแล้วความสุขก็คลองขึ้นมาเรื่อยได้ขึ้นมาเรื่อยนั่นเป็นอย่างนั้น <coughs> ท่านผู้มุ่งหวังมุ่งธรรมจริงอยู่ในป่าในเขานั้นละผ้าขี้ริ้วห่อทองท่านทั้งหลายดูเอาวันนี้เปิดให้ฟังนะ อืมไปหากันนั่งกันปั๊บนี่เป็นยังไงอยู่ที่นั่นพูดแต่เรื่องอ่านเรื่องธรรมเรื่องแก้เรื่องไขเรื่องถอนเรื่องถอนกิเลสไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องสั่งสมกิเลสนะเออไม่มีกิริยาท่าทางออกมาสั่งสมกิเลสท่านไม่มี พูดคำไหนขึ้นมามีแต่อัตธรรมเต็มหัวใจเต็มหัวใจอยู่ที่ไหนท่านสบาย บิณฑบาตกับชาวบ้านเขามาปั้นหนึ่งเท่านี้ท่านพอกินแล้วเพราะความหัวใจท่านไม่เป็นทุกข์ไม่ทุกข์อันนี้เพียงอาศัยไปชั่วคราวหัวใจเป็นสุขอยู่ไหนได้สบายหมดนั่นแหละคนเรานะถ้าหัวใจเป็นทุกข์แล้วเอาเงินทองเข้าของที่โลกสลายร่ำลือเป็นบ้ากันมาครอบหัวมันก็เข้าเข้ากับเอาฟืนมา ครอบหัวมันแล้วไฟจ่อเข้าไปแล้วมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้หมดนะดูเนี่ยศาสนาดูโลกดูอย่างนี้นะ ใครมาพูดอย่างนี้นะนี่พูดอย่างอาถรรพ์ด้วยนะ อยู่ในหัวใจนี้ไม่เคยมีเรื่องกองทุกข์แม้ไม่ถินไม่ทรายจะมาผ่านหัวใจตั้งแต่วันที่กิเลสขาดสะบั้นลงไปได้ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองปีนี้แล้วไม่เคยปรากฏว่ามีทุกข์ในหัวใจเลยฟังอันไหนฟังหรือว่ามาอวดท่านทั้งหลายเลยเวลานี้เราเมตตาสงสารแทบจะเป็นจะตายยังมาว่าอวดท่านทั้งหลายหรือกิเลสมันไม่ยอมรับนะความดีนะอืม นี่ไม่เคยมีพูดจริงๆก็มันก็ชี้นิ้วได้เลยว่ากิเลสเท่านั้นมีมากมีน้อยสร้างขวากสร้างน้ำสร้างฟืนสร้างไฟใส่หัวใจโลกเผาหัวใจโลกกิเลสพังหมดแล้วไม่มีอะไรมาสร้างเลย นั่นแหละท่านว่า บรมสุขอยู่ตรงนั้นกิเลสขาดสะบั้นออกไปเป็นบรมสุขขึ้นมาทันทีไม่มีอดีตอนาคตว่าการนั้นจะเสื่อมการนี้จะเจริญ การนั้นจะเป็นทุกข์การนี้จะเป็นสุขในหัวใจดวงบริสุทธิ์ล้วนๆแล้วนี่ไม่มี ท่านจะเรียกว่านิพพานเที่ยงเลย ดูในหัวใจของนี่แหละความสุขจริงอยู่ที่หัวใจนะอย่าเป็นบ้ากันเกินเหตุเกินผลจนจะล้มจะตายไม่มีป่าช้าทั้งทั้งที่ป่าช้ามีอยู่กับทุกคนนี่ป่าช้าผีดิบนั่งอยู่ใต้ถุนศาลาเห็นไหม พอลมหายใจขาดลงไปแล้วก็ผีตายกันขึ้นทันทีเลยท่านน่ะอยู่เนี่ยมันตายด้วยกันทุกคนนะไม่ใครไม่ตายอย่าโอ้อย่าอวดอย่าหยิ่งเย่อหยิ่งจองหอง เรื่องของกิเลสยิ่งเย่อไปซะเลยยิ่งซะเลยยิ่งเผาเจ้าของหนักเข้า ทำแล้วท่านเป็นอย่างนั้นแหละท่านสบาย อยู่ในป่าได้เขาเวลามาคุยธรรมะกันนี้เพลินเลยใช่ไหม แก้กิเลสตัณหาประเภทต่างๆตามจริตนิสัยของผู้บำเพ็ญมาความรู้แปลกๆต่างๆเหมือนกันท่านรู้แต่ท่านไม่เป็นบ้าน้ำลายเลยสิรู้อะไรเท่าไหร่ท่านก็เหมือนไม่รู้ นั่นแหละทำไม่ดีดไม่ดิ้นนะไม่เป็นบ้านะถ้ากิเลสนี่โอ้ยอยากดีดอยากดิ้นอยากโม้อยากคุย อยากอวดดีอวดเด่นคือกิเลสทางนั้นน่ะตัวนี้ตัวหิวโหยที่สุดกิเลส หิวมากทีเดียวอยู่เฉยๆไม่ได้ ชอบสรรเสริญยอสรรเสริญที่สุดคือกิเลสไม่มีอะไรเกินกิเลสนะไปตำหนิไม่ได้นะกิเลส โอ้ต้องยอมันตลอดอย่างนั้นถึงได้นะกิเลสทำท่านไม่ยอ นั่นอยู่ในท่านสบายพอดีตลอด เรื่องหาความสุขหาความทุกข์สุขจริงๆทุกข์จริงๆพี่น้องหลายอย่าว่าอยู่ที่ใด จะผิดจากจุดที่พระเจ้าที่สอนไว้ไม่มีเลย อยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนใจให้ปฏิบัติตัวให้ดีรู้รอบขอบคิดในตัวแล้วสมบัติสิ่งทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องกับตัวตัวเป็นผู้ฉลาดนำมาใช้ประโยชน์ได้หมดนั่นถ้าเจ้าของโง่เพียงเดียวเหล่านี้กลายเป็นไฟไปหมดนั่น ท่านก็สอนอย่างนั้นต่างหาก ท่านไม่ท่านไม่ได้สอนว่าไม่ให้ใช้ให้สอนสิ่งเหล่านี้ให้ใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยของความจำเป็นนะ แต่ให้รู้จักวิธีที่ใช้มีธรรมะมีความเฉลียวฉลาดรอบคอบกันแล้วสิ่งนั้นเป็นคุณตลอดไปจนกระทั่งมันหมดมันสิ้นไปจากตัวท่าน ถ้าหากว่าเราไม่มีความฉลาดจริงมันเผาจนกระทั่งเราเป็นกายเป็นเถ้าเป็นถ่านไปก็ได้